สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพผมช่างสันจาก เอ เอส Music นะครับผมวันนี้ผม ผมมีออเดอร์ตัว PLD-26 นะครับ ซึ่งเป็น processor ราคาประหยัดนะครับ เข้ามาซึ่งเป็นลูกลูกค้าเก่าที่ซื้อตู้ผมไป เป็นงานจัดชุดที่เป็นงานอนาล็อกนะครับ แต่ลูกค้าอยากอัปเกรดให้เป็นดิจิตอลนะครับผมนะครับผมก็คือจะเอา cross กับ อี คิว ขายต่อให้เพื่อน แล้วก็จะซื้อตัวนี้ไป ไปใส่แทนนะครับผมซึ่งอัปเกรดให้มันเป็น processor นะครับผมคุณภาพเสียงก็จะดีขึ้นนะครับผม แน่นอนว่าคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ ว่าของที่เราขายเป็นมือหนึ่งนะครับผมลูกค้าบางท่านซื้อไปแล้วบอกว่าเอาของเก่ามาให้หรือเปล่าเนี่ยทำไมหน้าจอมีแต่รอยนะครับผมเดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยกันครับว่าทำไมหน้าจอถึงมีรอยนะครับผม เรามาดูเดี๋ยวนะอันนี้ครับเป็นของใหม่นะครับ ดูนะทำไมถึงมีรอยนี่เป็นของใหม่นะครับเดี๋ยวดูกันของใหม่มีรอยไหมนะครับ สแกน คิว อาร์ code เพื่อที่จะรับประกันหนึ่งปีนะครับผมจากทาง Microtech นะครับผมแล้วก็มี ยู เอส บี ที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับผมผมตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้ควบคุมนะครับแถมมาให้นะครับผมแล้วก็มีสาย ยู เอส บี นะครับสีดำหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เป็นสาย เอ ซี นะครับอ่ะเราดูกันเห็นชัดไหมอ่ะทำไมถึงเป็นรอย เห็นบ้านในกล้องเห็นเป็นรอยไหมนะครับผมเป็นรอยแน่นอนนี่ก็เป็นรอยเห็นไหมเป็นรอยเป็นของใหม่ที่มีรอยเป็นรอยทุกตัวนะครับผมถ้าไม่อยากให้เป็นรอยนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นปะนี่นะครับ ผมจะไม่ลอกออกนะครับ ให้ลูกค้าไปลอกออกเองนะครับ ลอกฟิล์มออกนะครับ มันเป็นฟิล์มกันรอยนี่แหละครับ ถ้าจะเป็นรอยก็เป็นรอยที่ฟิล์มนะครับ นี่ก็เหมือนกันมีเหมือนกันนะครับ
ในไมลอยก็เหมือน
อ่าใช่ครับ ในไมค์ลอยก็มีนะครับนี่นะครับ ก็คือลอกฟิล์มออกนะครับ ของใหม่จะมีฟิล์มติดอยู่นะครับ ก็คือลอกฟิล์มออกมันก็จะเป็นก็รอยก็จะหายไปนะครับผม ซึ่งแน่นอน มาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมถึงเป็นรอยนะครับ จริงๆแล้วมันคือของใหม่นะครับ ลูกค้าหาว่าเอาของเก่าส่งให้หรือเปล่านะครับ โอเค ในเมื่อลูกค้าสั่งแล้วผมก็จะทำ preset ให้เลยนะครับ ผมจำได้ว่าลูกค้าท่านนี้ซื้อตู้เป็น อี วี สิบสอง เป็นตู้กลาง แล้วก็ตู้เบสเป็นออเดอร์หกนะครับ แน่นอนว่าผมมี preset อยู่แล้ว preset ถ้าซื้อของผมอะผมจะมี preset อยู่ทุกรุ่นทุกชุดนะครับ โอเค ตัดก่อนเดี๋ยวผมหาปลั๊กเสียบ ผมเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่อง อันนี้ผมจะทำ preset แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ เสียบสายสัญญาณ สายผมใช้สายเก่าของผมอยู่นะครับ โอเค เมื่อผมเข้ามาในหน้าโปรแกรมแล้วนะครับ ผมก็จะทำการโหลด preset ที่ผมมีอยู่เลยนะครับ ผมจำได้นะครับว่าลูกค้าซื้ออะไรไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็โหลดเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ ครับ โหลดให้เต็มนะครับ โหลดไปเลยนะครับรอโหลดให้เต็ม อัปเกรดให้บางท่านบอกว่าอนาล็อกก็เสียงดีอยู่แล้วก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ เราไม่ได้บังคับให้ท่านซื้อนะครับ แปดพัน แปดพันเก้าร้อย บาท ราคาณวันนี้นะครับผม ราคาณวันนี้ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับผม ผม เรามาดูกันว่า preset ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เนี่ย low ตัดไปนะครับ low ผมไม่ทำ preset อะไรมากนะครับ แล้วก็ high นะครับ high ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะ ตู้ อี วี สิบสอง มันยก high ขึ้นนิดนึงนะครับ ยกขึ้นแต่ไมค์ไม่หอนนะครับผม เพราะว่าตู้เขาออกแบบมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ทำ preset เป็นแบบนี้ไปนะครับ ค่านี้ไม่ใช่คิด ไม่ได้ใช้หูฟังแล้วก็จูนนะครับผม ผมใช้เครื่องมือนะครับ ใช้โปรแกรม Smaart ในการตั้งค่า โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ store นะครับผม แล้วผมจะตั้งเป็นชื่อผมนะครับ เอ็น เอส Music นะครับ เอ็น เอส ขีด วันนี้วันที่ สิบเอ็ดทับสองทับพศหกห้านะครับ กด store yes นะครับ ลูกค้าเล่นระบบสองทางนะครับผม ช่องหนึ่ง สอง เป็น low ซ้าย low ขวานะครับ สาม สี่ จะเป็น mid high ซ้าย mid high ขวานะครับ เดี๋ยว โอเค store เสร็จแล้วปิดไปเลยนะครับ ปิดเลย ปิดแล้วก็ถอดสายออกนะครับ จะสังเกตได้ว่าหน้าจอจะขึ้นคำว่า เอ็น เอส Music นะครับ นะครับ เอ็น เอส Music แล้วก็ขึ้นวันที่ที่ผมทำให้นะครับ อ่า แล้วเรามาดูกันนะครับ ปิดสวิตช์ถอดปลั๊ก ลูกค้าเมื่อได้ได้ตัวนี้ได้รับตัวนี้ไปแล้วนะครับ เห็นไหมย้อนแสงมา เมื่อได้รับตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็ต่อสายนะครับ จะมี A B นะครับ Channel หนึ่ง Channel สอง Channel สาม Channel สี่ นะครับ ห้า หก ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ จะออกเป็นเสียง full range นะครับ ทุ้มกลางแหลมออกที่ ห้า หก เลยนะครับ ช่อง A นะครับ A ก็เป็นมาจาก mix นะครับ มาจาก mix เข้า A B นะครับ ก็คือซ้ายขวานะครับ มาจาก mix ซ้ายเข้านี่ มาจาก mix ขวาเข้านี่นะครับ มาจาก mix เข้าเลยนะครับ ไม่ต้องไปเข้า cross ไม่ต้องเข้า อี คิว นะครับ จาก mix เข้านี่เลย เพราะในตัวนี้มี cross อี คิว อยู่ในตัวแล้ว ผมทำให้แล้วนะครับ ช่องหนึ่งไปเบสซ้ายนะครับ ไป power amp เบสซ้าย ช่องสองไป power amp เบสขวา ช่องสามไป power amp กลางแหลมซ้าย ช่องสี่ไป power amp กลางแหลมขวา เท่านั้นนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้าเพียงแค่เล่นแค่หน้า mix อย่างเดียวนะครับผม ตัวนี้ผมทำให้แล้วนะครับผมเล่นหน้า mix อย่างเดียวนะครับ ผมทำให้เข้ากับตู้ลูกค้าแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะ อันนี้เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้า ลูกค้าเขาซื้อเป็นชุดไปนะครับ เมื่อก่อนเคยซื้อเป็นชุดอนาล็อกไปนะครับผม แล้วจะเอา Quad อี คิว ขายต่อให้เพื่อน แล้วก็จะเอา processor Microtech ไปใส่แทน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝาก เอ็น เอส Music ไว้พิจารณาอีกหนึ่งแบรนด์เวลาที่คิดถึงตู้ลำโพง หรือว่าคิดถึงเครื่องเสียงจัดชุด ให้ทางเราจัดชุดให้มีงบเท่านั้นเท่านี้ก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ฝาก Microtech ด้วย เรามีทั้ง Power Amp Mixer แล้วก็ Processor ของ Microtech นะครับ ไมค์ของ Microtech ก็มีนะครับ ไมค์ลอย ไมค์ลอย ไมค์สายมีนะครับผม ตัวนี้ แปดพันเก้าร้อย บาท ราคาณวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับผม อนาคตอาจจะขึ้นอีกนะครับ ก็ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังเริ่มที่จะเปลี่ยนจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับ เพราะราคามันไม่สูงนะครับผม โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ในการ ในการอัปเดตนะครับ ข่าวสารนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ผมจะใส่วิธีการต่อไว้ในกล่องด้วยนะครับ เยี่ยม